จิตกรออนแอร์
พรรคใหม่ กำลังจะเปิดตัว
อันนี้น่าสนใจว่ามันจะเปลี่ยนการเมือง
ค่ะวันนี้แฮชแท็กสร้างอนาคตไทยซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นชื่อพรรคนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่านัดแนะกับ
นี่มันรวมหมดเลยนะไทยสร้างไทยเอาคำว่าสร้างมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอนาคต
อนาคตใหม่
ค่ะ เนาะเป็นสร้างอนาคตแล้วก็เพื่อไทยรวมเราไม่แน่นะจะเป็นการแบบรวมกันของคนทุกกลุ่ม
แล้วก็เพื่อไทย มาอย่างนี้แหละครับมาทุกกลุ่มครับ
ค่ะ
มันคือพลังประชารัฐสาขาใหม่
เขาจะเปิดตัว 19 มกราคมนี้นัดแนะกับสื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณอุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคุณสนธิสนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีพลังงานสองอดีตแกนนำพลังประชารัฐโพสต์ข้อความ ส่วนตัวทั้งคู่เลยค่ะแจ้งความคืบหน้าในการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่นะคะหลังจากที่เลื่อนมาแล้วรอบหนึ่งคุณอุตตมะก็โพสต์บอกว่าผ่านพ้นครึ่งเดือนแรกของปี 65 ไปแล้วหวังว่าทุกท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตและการทำงานที่ดีมีพลังในการเดินตามเป้าหมายก่อนหน้านี้ผมได้เรียนกับทุกท่านไปว่าผมได้สัมผัสถึงความรู้สึกของชาวไทยที่มีความกังวลต่ออนาคตของประเทศมองไม่เห็นว่าจะเดินไปต่อกันยังไงเพราะมีปัญหามากมายหลายปัญหาฝังรากลึกทำร้ายประเทศมานานเกินควรและหากเราปล่อยให้ความรู้สึกดังกล่าวเกาะกินใจทุกคนไปเรื่อยๆวันหนึ่งทุกคนก็จะรู้สึกหมดหวังเมื่อถึงเวลานั้นประเทศคงไม่สามารถอยู่บนเส้นทางที่เจริญก้าวหน้าต่อไปได้ผมเชื่อว่าพวกเราไม่อยากอยู่อย่างไม่มีความหวังดังนั้นเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมาร่วมกันจัดการกับปัญหาที่มีอยู่เราไม่มีเวลาที่จะไปบอกว่าใครถูกใครผิดแต่เราจะต้องไม่ซ้ำเติมปัญหาและสถานการณ์ที่เป็นอยู่เราจำเป็นต้องรวมพลังเพื่อทำทุกอย่างให้ประเทศของเราดีขึ้นผ่านพ้นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจโรคระบาดหรือสังคมที่อยู่บนความขัดแย้งเพื่อประเทศไทยก้าวต่อไปได้สร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกหลานของเราต่อไปนะคะนอกจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ยังได้โพสต์ข้อความว่าก้าวต่อไปอุตตมะสนธิรัตน์2 ปีหายไปไหนตั้งพรรคใหม่ชื่ออะไรใครร่วมบ้างอยู่ขั้วไหนเป็นอะไรนอมินีใครแคนดิเดตนายกชื่อสมคิดหรือเป็นใครเศรษฐกิจแย่แก้อย่างไรนโยบายทำได้จริงไหมสร้างอนาคตไทยด้วยกันพบกัน 19 มกราคมนี้ค่ะ
สิ่งที่เกลียดนิดๆคือคำว่าเราไม่มีเวลาจะไปบอกว่าใครถูกใครผิด
ยังไงคะ อืม
มีครับถ้าจะบอกแต่คุณเลือกจะเซฟ
อืม
คำที่แท้จริงก็คือว่าเลยเวลาหาคนผิด
ค่ะ
เป็นเวลาหาทางออกให้ประชาชน
อืมสวยกว่านะ
อย่าดัดจริตแบบนี้กูมีเวลาเหลือเฟือที่จะบอกว่าใครถูกใครผิด แต่มันไม่มีประโยชน์กับประเทศชาติเพราะมันไปเพิ่มความขัดแย้ง
เออ ค่ะ
เราจึงพูดสั้นๆว่าเลยเวลาหาคนถูกคนผิด
ค่ะ
ใช้เวลาหาทางออกให้ประชาชนและประเทศชาติ
อืม ค่ะ
จึงมี2 สสลาออกจากพลังประชารัฐและบอกชัดเจนว่าฉันจะมาอยู่พรรคนี้
ชัดเจนแล้วนะคะนั่นก็คือคุณสุพลฟองงามค่ะสสบัญชีรายชื่อจากพลังประชารัฐและคุณสันติกีรนันท์สสบัญชีรายชื่อจากพลังประชารัฐยื่นใบลาออกจากการเป็น สมาชิกพรรคและสส เรียบร้อยต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะ รายงานบอกว่าทั้งสองคนนั้นจะมาร่วมงานกับพรรคนี้แหละค่ะ สร้างอนาคตไทย
ไทยสร้างไทยอนาคตใหม่เพื่อไทย
เดี๋ยวคนสับสน <laughs> คุณสุพลฟองงามบอกว่าลาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ยื่นกับเลขาของพรรคแล้วก็ท่านชวนแล้ว ยื่นกับกกต.เรียบร้อย โดยตนจะไปเปิดตัวกับพรรคสร้างอนาคตไทยคุณอุตตมะในวันที่ 19 มกราคมนี้เซ็นทรัลเวิลด์พบผมแน่นอนนะคะ
เขาควรจะชื่อพรรคสร้างอนาคตประชาไทย
ทำไมอ่ะ
จะได้มีประชาธิปัตย์ด้วย
โอ้ย
ใช่ไหมสร้างไทยสร้างไทย
<laughs> ค่ะ
อนาคต
ค่ะ
อนาคตใหม่
ยาวไป
ประชาธิปัตย์
ยาวไป
ไทยนี่ถ้าเกลียดเพื่อไทยก็เอาภูมิใจไทยก็ได้
ยาวไป
<laughs> พรรคการเมืองนี้จะเปลี่ยนแปลง นะจะมาละลายความวุ่นวายการเมืองในเวลานี้ครับ
ค่ะ
เพราะพลังประชารัฐไปต่อไม่ได้แล้ว พูดกันจริงๆคุณเห็นไหมสามิตรไม่ลงพื้นที่ภาคใต้เลยสักคนเดียว
คิดอย่างนั้นเลยเหรอคะ อ๋อใช่ใช่
เขารอเวลาว่าจะไปไหนต่อ
อืม
เขาคงไม่สามารถอยู่กับธรรมนัส การเลือกตั้งภาคใต้ครั้งนี้ธรรมนัสตายแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
และพลเอกประวิตรก็เป็นซาก
แล้วยังจะไว้ใจธรรมนัสต่อไปได้อีกไหมคะ
ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้เอง
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ยิ้มละ
ยิ้มว่า
ฉันไม่ต้องทำอะไรไง
อื
มึงไปผูกคอตายกันที่ภาคใต้
ม อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
จึงเหลือแค่ว่าพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ตรงไหน
อืม
พรรคนี้จะเอาพลเอกประยุทธ์มาเป็นตัวขายไหม
อืม
เมื่อดูเลือกตั้งซ่อมภาคใต้2จังหวัดพลเอกประยุทธ์ยังเป็นตัวขายอยู่
อืมอืมอืม
แม้ว่าลูกค้าอาจจะลดลงบ้าง
ค่ะ
แต่เมื่อเทียบกับคนอื่นๆที่มีอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็ยังเป็นสินค้าที่ popular กว่า
อืมอืม
นะฮะทีนี้พอพรรคนี้ชูเรื่องของเศรษฐกิจทางออก ให้มันเป็นนโยบายที่แข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
แต่คนไม่ได้ซื้อนโยบายนะเวลานี้คนซื้ออารมณ์
ซื้อความรู้สึกที่มีต่อตัวคน
และยิ่งหมอวรงค์กรีธาทัพใส่เสื้อเหลืองออกมาเนี่ย มันกำลังจะทำให้โจทย์การเลือกตั้งกลายเป็นการเลือกข้างอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือเอาสถาบันหรือไม่เอาสถาบัน
อืม
โจทย์เดิมคือเอาทักษิณหรือไม่เอาทักษิณ
ค่ะ
ถัดมาคือเอาประชาธิปไตยหรือเอารัฐประหารสืบทอดอำนาจ
อืมอืม
โจทย์ครั้งนี้มันจะน่ากลัวขึ้นตรงที่เอาสถาบันหรือไม่เอาสถาบัน
เออ
เราจึงอยากเห็นพรรคแบบนี้ดึงอารมณ์คนออกมาจากการเผชิญหน้าแล้วเอาสถาบันมาเป็นเงื่อนไข
ค่ะ
สถาบันจะต้องอยู่ในนโยบายพรรคว่าเราจะขับเคลื่อนกฎหมาย
อืม
ในการปกป้องสถาบัน แต่เราจะไม่เอาอารมณ์คนและความขัดแย้งคนมาสู้กันในนามของสถาบัน
อืม
มันสุ่มเสี่ยงเกินไป
อืม
กับทั้งสถาบันและประเทศชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอานโยบายเอาปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วหาทางออกกันโดยที่จะมีคนที่คุณไว้ใจเป็นนายก
อืม
ก็คือพลเอกประยุทธ์
อื ม
นะพลเอกประยุทธ์มีประตูเดียวเท่าที่ผมเห็นตอนนี้คือมาอยู่พรรคนี้
ค่ะ
หรือจะไปอยู่พรรคที่กปปส.จะตั้ง
อืม
มันจึงต้องรอให้พรรคนี้เปิดตัวแล้วดูว่าทีมมีใครบ้าง
เขาจะชูใครด้วยไหมคะวันเปิดตัวเขาจะต้องพูดเรื่องนี้ด้วยไหมคะว่าเขาจะชูใครอ๋อ
ผมว่าเขายังไม่พูด เขาจะเปิดตัวว่าเขาจะหาทางออกให้ประเทศใครอยากหาทางออกให้ประเทศมารวมกันที่นี่
อืม อื
เขาต้องระดมคนให้ได้ในระดับหนึ่งก่อน
ม ค่ะ
ในระดับที่จะได้เหมือนพลังประชารัฐคราวที่แล้วอะ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยเขาค่อยหาหัวเขาค่อยเจรจาว่าลุงตู่
อืม อืม
ถ้าลุงตู่มารอบนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อืมอืม
จะมาปล่อยคนอื่นมาเฉดหัวพวกเราเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วลุงตู่จะต้องอย่างนั้นลุงตู่จะต้องอย่างนี้
ค่ะ
เนี่ยเขายังไม่เปิดตัวทีเดียวหรอกว่าเป็นสมคิดเป็นประยุทธ์หรือเป็นใคร
ค่ะ
มันเร็วเกินไปที่จะชูให้เป็นจุดอ่อน
จิตรกรออนแอร์